อาฝาฝาพอผ้า โคโคกมกำยำยำบอยไปถอยไถนอนาไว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  อาฝาพา โค กำยำไป ไถ นาไวไว
โอเค อ่ะ ต่อไปประโยคถัดไปเลยครับ สอเสือ
ฝออุฟุ
สอ ครับ
ดอดาดอยดี จอยใจ อา บอยบอยวี ละละ จอยใจ ดอยดีพอพา บอยไป ทอทะ ลอยเล ฟู ดา ดี ใจ อา วี ละ ใจ ดี พา ไป ทะเล
โอเค เก่งที่สุดอ่ะบรรทัดสุดท้ายแล้ว
อีกครั้งหนึ่งแล้ว
อีกประโยคหนึ่งเขาไม่เรียกเป็นคำหรอกหนึ่งประโยคอ่ะประโยคสุดท้ายครับ
ออีกอกาวาวาดูดูปูปูขอขาก้อยเกโฟโฟฟอยเฟบอยไป มอมา
โอ้โหสะกดเก่งมาก
นี่เอาเร็ว
อ่ะอ่านเลยครับ
อีกามาดูปูขาเกโฟเฟ ไปมา
โอ้โหปรบมือให้น้องภูผาหน่อยครับโอ้โหพรุ่งนี้ไปรับช็อกโกแลตที่คุณครูขวัญได้เลย
วันนี้ว่าได้เจอคุณครูเหมียวด้วยแต่ว่าตอนนี้คุณครูเหมียวอยู่ปสองแม่
โอ้ คิดถึงครูเหมียวเหรอคะ ไม่ใช่อนุบาลสอง
อนุบาลสอง
<laughs> ครูเหมียวไม่ได้สอนวิทยาศาสตร์น้องแล้วใช่ไหมคิดถึงครูเหมียวเหรอ
คิดถึง
โอ้ เอาไปขึ้นอนุบาลสองเลยไหมอย่างนั้นไปบอกครูขวัญเลย
เขาเก่งแล้ว
<laughs> ไปบอกครูขวัญว่าขอขึ้นอนุบาลสองเลยครับ
ออีกอกาอีกาจอยใจปอปาใจป้า
โอ้โอ้โอ้ <laughs> ขอบคุณครับกันเลย
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เรียนที่โรงเรียนสนุกไหมครับวันนี้เรียนกับเหล่าซือป่านเหล่าซือให้ทำอะไรครับ
สนุกมาก วันนี้ขวัญได้ขนมด้วยเยอะป่ะ
เห็นแล้วในกระเป๋านี่ขนมกลับมาทุกวันเลยอ่าไหนแล้ววันนี้เราซื้อสอนอะไรไหนเล่าให้แม่ฟังหน่อยสิครับ
มีมีเพลงคิดบ้านภาษาจีน
อ๋อไหนร้องให้ฟังไหนร้องไง
ยังไม่ได้
อาจจะไม่ได้
ติงติง ติงติงตองติงติงตองติงได้งางขึ้นมา
อ๋อจังหวะได้อยู่จัง
ติงติงตองอะติงติงตองติงติงตองติงตองเต้ติงตักตองติงติงตองติงติงตองงา ติงตองตองติงติงนะติงนานีตาดีมาเต้ติงตะเตวติงตะ
อ๋อ อ๋อถึง อ๋อ ถึงจะมั่วแต่ว่าจังหวะยังจิงกะเบลอยู่โอเคโอเคแล้วแล้วอะไรอีกอะวันนี้เรียนอะไรอีกครับ
อืม
เราซื้อให้ทำอะไรอีกครับร้องเพลงเหรอครับ
ใช่ก็ให้โยนลูกอมค่ะใครจับได้คือชนะ
โอเค bye bye กัน bye bye
บ๊ายบาย